คำว่ารู้ธรรมเห็นธรรม บ่แม่นรู้โดยการจำเด้ จำได้ อธิบาย ขยายความถูกต้อง จั่งซี้ ก็บ่ทันได้ถึงคำว่ารู้ธรรมเห็นธรรมแท้จริงเด้ การรู้ธรรมเห็นธรรมที่แท้จริงต้องเกิดจากการกระทบจริง แล้วก็สังเกตอารมณ์ ความยินดีพอใจต่างหากล่ะ ต้องสัมผัสจริง กระทบจริง นอกนั้นเป็นโตหนังสือ คำว่าจิตที่ถูกโลกกระทำกระทบแล้วย่อมไม่หวั่นไหว เฮาอาจสิอธิบายได้ ขยายความได้ ตีความหมายถูกต้อง แต่ว่าเวลาเจ้าของเป็นเองไปกระทบกับคำสรรเสริญ ดีใจลุ่มหลง กับคำนินทา สูนขึ้นเสียใจ หาวิธีที่สิอธิบายให้เขาเข้าใจเจ้าของเอง ย้านแต่เขาบ่ว่าดี นั่น ไปจั่งซั้น ถ้าสิพูดถึงคำว่ารู้ธรรมเห็นธรรมจริง ต้องรู้อารมณ์เจ้าของนะ รู้อารมณ์เจ้าของ อันเกิดจากการกระทบจริง นั่นแหละ ผู้ใดอยากรู้ธรรมเร็ว เห็นธรรมเร็ว แม้นมีความจำแล้ว ก็คือว่าความรู้จำที่ได้ยินได้ฟังได้อ่านมา อาจจะอธิบายขยายความแปลได้ถูกตามศัพท์ ตามภาษา แต่ว่าอยากให้เห็นนี่แท้ๆ คือเห็นอารมณ์ของเจ้าของ เวลาเฮากระทบจริง โมโหจริง นี่ต่างหากล่ะ สิละได้เร็วหรือละได้ช้า ก็อยู่นำอารมณ์ตัวนี้เอง อันนอกนั้นเป็นตัวหนังสือ เป็นคำเว้า เป็นวาทะซื่อๆ อันนั้น แต่จั่งว่าผู้ใดสังเกตความรู้สึกของเจ้าของได้ ผู้นั้นล่ะใกล้ที่สุดละ ละอารมณ์ได้ให้เร็ว อารมณ์ความบ่ยินดีพอใจทั้งหลาย คือสูนนั่นแหละ โมโหนั่นแหละ โกรธนั่นแหละ เกลียดนั่นแหละ เวลาไปกระทบกระทั่งกับคำเว้า คำพูดคำจา วาทกรรม อันเป็นเครื่องเสียดแทง คำว่าเสียดแทงมันหยังเสียดแทง ความคิด ความยึดมั่นถือมั่น ทำให้เกิดอารมณ์ไม่พอใจ นั่นเอิ้นว่าเสียดแทง เจ้าของคิดเข้ามาเอาเอง ที่ว่ามันเสียดแทง ถ้าอยากรู้ธรรมเห็นธรรมแท้ ต้องสังเกตอารมณ์ตัวนี้ให้ได้ รู้เท่าทันอารมณ์ตัวนี้ให้ได้ <coughs> อารมณ์ในความยินดีพอใจนั่นเอง ที่มันบ่พอใจก็เพราะว่ามันติดความพอใจ นั่น ฟังเบิ่งคือสิงง แต่ว่าบ่งงดอก เนาะว่า คนเฮาติดความยินดีพอใจ อย่างในคิริมานันทสูตร ที่พระพุทธเจ้าว่า เมื่อใดที่เธอปรารถนาสุข เมื่อนั้นทุกข์ย่อมติดตาม นั่น คำว่าสุขก็คือความพอใจโดยฝ่ายเดียวนั่นแหละ พอใจท่าเดียวคนทั้งหลาย <coughs> ก็เพราะว่าความพอใจ ก็เพราะว่าความยินดี ก็เพราะว่าความปรารถนาสุขนั่นเอง จึงปรุงแต่งแสวงหาเป็นไปต่างๆ นานา ถ้ารู้เท่าทันอารมณ์ตัวนี้ได้ ในความยินดีพอใจ มันก็ดับเบิด บ่ต้องไปรู้อิหยังมากก็ได้ ถ้าเข้าใจตัวนี้ได้แล้ว ละความรู้สึกในความพอใจและบ่พอใจได้แล้ว ละความพอใจได้ตัวเดียว ความบ่พอใจบ่หาตะละ มันก็ออกของมันเอง นั่นแหละ ติดตามเฝ้าสังเกตความรู้สึกเจ้าของ ความรู้สึกอันเกิดจากตา ในการเห็นบุคคล คนเฮาบ่หาตั้งแต่เว้ากันเด้ สิสูนให้กันได้ก็เป็นเด้ อยู่คนละฟากทางหมดเดียวเห็นนี่ มันเป็นตาซังขึ้นมาโลดเด้ อันคนผู้นั้น อีนั่นบักนั่น นั่น มันบ่หาแต่เว้ากันเด้ เนี่ย บัดนี้พาเว้ากันเด้ บัดนี้ ตอนแรกอาจสิมีความเฉยๆ กับบุคคลอีกผู้หนึ่งที่เฮาเหลียวไป คนที่บ่ทันได้ละ ถืกผู้ซังก็เป็นตาซัง ถืกผู้เป็นตาฮักก็เป็นตาฮัก ถืกผู้เฉยๆ อุเบกขาก็อุเบกขาบ่ทันกระทบเด้นี่ เฉยๆ แต่ว่าพอตาได้ยินได้ฟังคำเว้ากันแล้ว สมมุติว่าเฮาไปถามดีๆ ไปไสน้อเอื้อย อ้าย จั่งซี้ โอ้ย ยากนำแม่มันหยังกันนี่ เรื่องของกู สูนปุ๊บขึ้นมาทันที แม่นบ่ล่ะ นี่ ละได้หรือยังตัวนี้ ละรู้หรือยัง ทันหรือยัง นั่นแหละ <coughs> ถ้าเฮาสังเกตอารมณ์ของเฮาเอง อันนี้แหละแก่นมันอยู่นี่แหละ แก่นธรรมอยู่ในอารมณ์นี่แหละ บ่ได้อยู่หม่องใดเลย นั่นแหละ พูดถึงหลักธรรมก็คือหลักจิต หลักใจ หลักอารมณ์นี่แหละ สิเป็นหลักใดอีก หลักจิตก็คือความคิด หลักใจก็คิดนั่นแหละ สิไปมีหยังอีก ความโมโหโทโสร้ายอิหยังก็แล้วแต่ ความดีใจดีอกดีใจก็แล้วแต่ จิตใจ <coughs> ที่เพิ่นว่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธาน ก็คือความคิดทั้งหลายล่ะสะก่อน ปรุงสะก่อน ปรุงไปเรื่องใด ถ้าปรุงไปเรื่องถืกใจก็ถืกใจ ดีใจ ถ้าปรุงไปเรื่องผิดใจก็ผิดใจนะ อารมณ์บ่ล่ะ รวมลงทั้งเบิดแล้ว คำว่าอาสวักขยญาณ คือเฝ้าสังเกตอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนะ รวมเบิดแล้ว สิปฏิบัติแบบใดก็ซ่าง สิรู้เห็นนั่นนี่เป็นไปมากเพียงใดก็ตาม สิมีความรู้ท่องจำได้มากปานใดก็ตาม อธิบายขยายความได้ถูกต้องแม่นยำสละสลวยก็ตาม แต่ว่าถ้าบ่ทันได้สามารถที่รู้เท่าทันอารมณ์ความรู้สึกของเจ้าของได้ ในความยินดีพอใจตัวเดียวนี่ ก็คำนั้นแหละ ก็รู้ไปเกิดใหม่ เข้าใจบ่ยายลม เวลาเขาเว้านั่นนั่นนี่นี่มานี่ เฮาสิคิดซะก่อนเนาะ เมื่อมาคิดแล้วก็สรุปตามความคิดเห็นของเจ้าของ เมื่อสรุปตามความคิดเห็นของเจ้าของแล้วก็ตัดสินยืนยันผิดถูก คำว่าผิดจั่งซี้ก็คือว่าบ่พอใจกูเนาะ คำว่าถูก พอใจกู เนี่ยทิฏฐิปาทานตัวเดียวนั่นแหละ สิแม่นอีหยัง <laughs> มันก็ลงมาหม่องนี้ ก็ลงมาตัวใจคือเก่านั่นแหละ <coughs> ทีนี้ถ้าผู้ใดละได้แล้ว ผิดหรือถูกก็ซ่าง บ่ไปยืนยัน บ่ไปตัดสิน บ่เกิดอารมณ์ มีแต่ว่าสิ่งนี้ควร สิ่งนี้บ่ควร คือคำว่าควร มันถูกต้องโดยธรรม ไม่ควร บ่ถูกต้องโดยธรรม แต่ว่าเฮาบ่ยืนยัน เฮาบ่ตัดสิน มีแต่รู้ เนี่ย รู้เท่าทันแล้ว รู้ทันอารมณ์ความรู้สึกของเจ้าของแล้ว เพราะว่าหยัง เฮาก็ลงโดยคำว่า เฮาบ่สงสัยเรื่องของกรรมแล้ว สัตว์โลกก็ย่อมเป็นไปตามกรรมแล้ว แม้นเขาสิเฮ็ดผิดหรือเฮ็ดถูก เขาก็ย่อมเป็นไปตามที่เขาเฮ็ด ทั้งผิดและถูกของเขาเองต่างหาก เฮาสิไปเฮ็ดอิหยังกับเขาได้ มันลงนี่ มันพิจารณาเป็นกลางเด้อันนี้ คิดคือกัน แต่ว่าคิดนั่นไม่มีอารมณ์ในสิ่งที่คิด ใช่บ่ล่ะ บ่ได้มีอารมณ์ในสิ่งที่คิดเด้อันนี้ <coughs> คิดไป อันนี้ อ๋อ อันนี้ควร อันนี้บ่ควรเท่านั้น ก็สรุปลงอะ ก็ต้องเป็นไปตามสิ่งที่เขาเฮ็ดนั่นเอง เฮาสิไปยืนยันตัดสินอิหยังกับผู้ใดได้นี่ รู้ทันอารมณ์เจ้าของละ นั่นแหละ ถ้าอยากรู้ธรรมเป็นธรรมจริง อาศัยการกระทบ ที่จำได้มากมายก่ายกองปานใดก็ตาม ถ้าว่าอาจสามารถละอารมณ์ความยินดีพอใจได้ ก็เพียงแต่ว่ารู้ไปเกิดใหม่ รู้นี่คือรู้จำ ดีบ่ดีเอาความรู้จำไปทำลายเจ้าของเอง ความรู้จำ ความรู้หลายๆ แล้วก็ค่อยไปยืนยันตัดสินกับบุคคลผู้นั้นผู้นี้ เกิดเป็นมีมานะทิฏฐิ อัตตานุทิฏฐิขึ้นเต็มทั้งเบิด ย่อม คำว่าอัตตาคือตัวตน นุนี่แปลว่าน้อยภายหลังตาม ทิฏฐิคือความคิดเห็น ความคิดเห็นน้อย ความคิดเห็นไปต่างๆ นานา เลื่อนน้อยภายหลังตาม ความคิดเห็นไปต่างๆ นานา มาเป็นเครื่องยืนยันตัดสินของบุคคลผู้อื่น ยกอ้างเหตุผล เพื่อให้เขานั้นเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองสบาย แต่ไม่รู้ตัวเองว่ากำลังยึดมั่นถือมั่นในทิฏฐุปาทานนั่น ตัวนี้แหละ ตัวเดียวนี่ก็ข้ามบ่ได้แล้ว <coughs> ทีนี้ในความรู้ความเห็นอันมีมากมาย ดีบ่ดีไปปรามาสผู้เป็นอริยะขึ้นไป โสดาบันขึ้นไป พูดไม่ถูกมั่ง ผิดมั่ง นั่นนี่มั่ง เกิดมีอารมณ์ด้วยบัดนี้ เวลาเพิ่นแสดงความคิดเห็น เกิดมีอารมณ์ เฮ้ย แล้วก็อาจจะกล่าวคำที่บ่ดี มึงสิฮู้ส่ำใดเด้ บักห่ามึงเอ้ย จั่งซี้นะ หลายๆ อย่าง นั่นแหละเกิดอารมณ์ ถ้าไปกระทบกระทั่งกับพระอริยะขึ้นไปแล้วนั่น ถือว่าเป็นโทษ เสื่อมจากคุณธรรมเลยบัดนี้ ได้แต่ความรู้จำนั่นแหละ คือกบิลภิกษุนั่นแหละ เพิ่นท่องจำพระไตรปิฎกได้หลายเด้ ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็หลาย ก็เลยเย่อหยิ่งโดยมานะ เย่อหยิ่งยกตนขึ้นเทียบท่านมั่ง ข่มเหงท่านมั่งก็แล้วแต่ กบิลภิกษุ พี่ชายเพิ่นเป็นพระเฒ่า มีอายุมากกว่า แต่ว่าเพิ่นบ่ได้รู้ในอันพระไตรปิฎกมากดอก บ่ได้รู้พุทธวจนะมาก คือจั่งกบิลภิกษุ กบิลภิกษุนี่เป็นผู้ท่องจำพุทธวจนะ อธิบายขยายความได้ แต่ว่าบัดหลังๆมาหลงเหลิงตัวเองในลาภยศสักการะนะ บางทีก็ไปเปลี่ยนแปลงคำสอนพระพุทธเจ้ามั่ง พระเจ้าว่าแบบนี้ แต่ว่าเจ้าของหักเหไปทางใหม่เอง พระพี่ชายมาตักเตือนให้จั่งซี้ ภาษาพระป่า มันสิไปรู้จักหยัง นั่น เว้าจั่งซั้นแหละ เอาไปมาเลยเกิดกลายเป็นเจ้าของบ่รู้จักหยังซ้ำ โดยความมีมานะทิฏฐิ มีอารมณ์โกรธบ่ล่ะ หาว่าพระป่าองค์นั้น <coughs> บ่ได้มีความรู้เท่าเพิ่นนั่นเอง แม้น้องสาว แม้นผู้เป็นมารดาก็ตาม มีความคิดเห็นต้องกันเป็นอันเดียวกัน เลยพากันลงนรกเบิด เทิงกบิลภิกษุ เทิงน้องสาวกบิลภิกษุ เทิงมารดาแม่ของกบิลภิกษุ พากันลงเบิด มีพี่ชายอยู่ผู้เดียวไปนิพพาน จบ เพิ่นรู้เท่าทันอารมณ์ของเพิ่นแล้ว เพิ่นละอารมณ์ความพอใจได้แล้ว จบเบิดเลย นั่นแหละ แก่นธรรมมันก็อยู่นี่ มันจะไปอยู่ไส ละอารมณ์ความยินดีพอใจให้มันไว ทีแรกเฮาก็รู้ตามไปซะก่อน เป็นธรรมดา เมื่อรู้ตามไปแล้ว พิจารณาเห็นโทษของมันแล้ว พิจารณาถึงอาสวะขยะที่มันคาอยู่ในหัวใจเฮาแล้ว มันก็ค่อยรู้ไป เมื่อค่อยรู้ไปแล้วมันก็ค่อยละไป ละอารมณ์ความรู้สึกตัวนี้ออกได้ มันก็จบละ บ่ได้มีหยัง บ่หาแต่รู้มาก <coughs> เรียกว่าทุกๆคนสังเกตความรู้สึกของตัวเอง ภาษาใจละอันนี้ ภาษาเขียนว่าใจ ภาษาธรรมล่ะนี่ ว่าความรู้สึกนั่นแหละ ธรรมแท้มันก็อยู่ในความรู้สึกของเฮาเอง ในความพอใจกับไม่พอใจนี่แหละ ที่เพิ่นจั่งสอนมีมากมายหลายอย่าง แต่ละอันแต่ละอย่าง เพราะว่าปัญญาของคนบ่เสมอกัน บางคนก็เป็นขิปปาภิญญา รู้เร็วเห็นเร็ว บางคนก็ทันธาภิญญา <coughs> ต้องอาศัยการเว้าสองนัยยะ สามนัยยะ บางคนก็เป็น เพิ่นว่าเนยชา บัดนี้ ต้องให้ ทำให้บ่อย ทำให้มาก คืออธิบายขยายความ <coughs> ส่วนปทปรมะนั่นบ่รู้เรื่องหยังดอก คำว่าปทปรมะนั่น เพิ่นจะเอาแต่สามเหล่านั่นแหละ เพิ่นบ่เอาดอกสี่เหล่า <laughs> เหล่าสุดท้าย เป็นอาหารของเต่าปลาไป จั่งซั้น แต่ว่าเฮาบ่ต้องไปงงงวยในศัพท์สำนวนวาทะต่างๆ ที่เพิ่นแสดงธรรมออกมา หรือศัพท์ภาษาบาลีต่างๆ นานา อันนั้นแปลว่าหยัง อันนี้แปลว่าหยัง แต่เฮามันก็พอรู้แล้วล่ะว่า ในสุดท้ายนี่ก็คือละอารมณ์ความรู้สึกของเจ้าของเอง บ่ต้องไปตามหาคำแปลมันดอก เพราะว่ามันแปลได้หลายอย่าง หลายนัยยะพร้อม นี่หาคำแปลในความรู้สึกเจ้าของเอง เวลากระทบกระทั่ง บุคคลอันเป็นที่รักตาย จั่งซี้ เสียใจบ่ เนาะ เป็นจั่งซั้นเด้ นี่ของจริงแม่นบ่ซั่น เสียใจบ่พอใจนั่นเอง แต่เสียใจก็ดีเนาะ แม่ว่าปาเข้าใจบ่นี่ ถ้าเฮารู้ทันว่า อ๋อ เป็นเรื่องของธรรมดา ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วดับทั้งสิ้น แน่ มันก็บ่กระทบกระทั่ง คนเฮาสิเสียใจก็ระลึกถึงภาพอดีต เคยมีอันนั้นนี่นำกันจั่งซั้นจั่งซี้ ระลึกไป ซึมเศร้าร้องไห้ออกมา แม่นบ่ล่ะ คนเฮาไห้เสียน้ำตาเพราะว่าการพบกัน จักว่าล่ะ เข้าใจบ่คำว่าเพราะว่าการพบกัน คนหนีจากกันมา มาเห็นกันแล้วก็ไห้นำกันเนาะ บัดสุดท้ายแล้ว บัดมาตายจากกันก็ไห้นำกันอีกเด้เนาะ ถ้าผู้ใดบ่รู้เท่าทันความรู้สึกอันนี้นะ ในความพอใจและบ่พอใจนี่ก็ต้องเสียน้ำตาไปอีกตลอดกาลยาวนานเลย <coughs> มันยังเขาเห็น ดีใจถ้าได้เห็นกันแล้ว โอ้ย เว้าถามสารทุกข์สุขดิบดีใจ ผู้ใดก็เข้าใจนะ ดีใจมันปลื้มในใจพี่แบบ อยากเว้าเรื่องชีวิตเจ้าของให้หมู่ฟังเนาะ ผู้นั้นก็อยากเว้า ผู้นี้ก็อยากเว้า ล้นใส่กันเด้ มันดีใจ ตื้นตัน นั่นละหลง จักว่าล่ะ บัดผู้ใดผู้หนึ่งได้จากกันไปเด้บัดนี้ เศร้าไห้ ก็เสียใจเสียน้ำตา เพราะว่าความได้เห็นกันนี่ล่ะคนเนาะ เข้าใจก็เข้าใจเด้ บ่เข้าใจก็ตามเด้ <laughs> คนเฮาล่ะ ตั้งแต่กี้ ผัวกับเมียบ่ทันได้รู้จักกัน บ่เป็นหยังเด้ล่ะ เนาะ คือบ่จักหยังเลยแหม ปู๊นคือนิโกอยู่ต่างประเทศเดี๋ยวนี้ คือบ่รู้จักกันเลยแหม <laughs> พอได้มาฮู้เห็นกันแล้วปุ๊บ นั่นแหละ ก็เสียน้ำตาเพราะว่าการมาพบกันนั่นแหละ เนาะ แม่นบ่ ยายคำใด เจ้าเว้าหยังเดี๋ยวนี้ เจ้ามีสมองมีปัญญาหยังก็บอก บอกว่าอย่าเว้าเวลาเทศน์นั่น หรือหาก็คิดออกว่าสิกว่าของอยู่หน้าติเดี๋ยวนี้ ว่าคิด ว่าทันได้คิดพ้อติว่ามานั่งฟังธรรมอยู่นี่ เจ้าเคยด่าคนด้วยความบ่โกรธได้บ่ เคยเป็นอยู่บ่ เดี๋ยวมาคุยหลาย พระอรหันต์พุ้นด่าคนบ่สูน จักบ่ล่ะ <laughs> อย่ามาขี้คุย เฮ้ย พระเจ้าด่าคนบ่มีอารมณ์นั่นน่ะ <laughs> มันสุดแล้ว อันนั้นรู้จักบ่ล่ะ เขาด่ามีอารมณ์ล่ะ พวกเจ้านั่น สิมีอิหยังเด้ เวลาอันใส่ผัวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แม่นบ่ ใส่พ่อใหญ่นายเนาะ ถ้าเราว่า เอ้า เฮ็ดเอาเองซะ เป็นจั่งใดความรู้สึกกัน ฮะ พอใจหรือบ่พอใจบัดนี้ เด้ บ่เถียงแต่ว่ากูกะกัดแข้ว เด้ กูเป็นผู้ชายเด้อ เขาว่า แนวนั้นแหละ มันหยังนั่นน่ะ บ่ทันด่าซ้ำเด้นั่นน่ะ เนี่ย มันทันอยู่บ่อารมณ์นั่นน่ะ นั่น เห็นบ่ ก็ส่ำนั้นหนึ่งเด้ บ่ได้ไปไกลเด้ อันธรรมะมันอยู่นี่หนึ่งเด้ บ่ได้ไปไกลเด้ ในอารมณ์พวกเจ้าเองนั่นเด้ เขาก็เฮ็ดงอกงอกอยู่ บ่อยู่บ่เซาจักเทื่อ ไปฮอดอันนั้นให้แน่ อันนี้ให้แน่ เอ้า คือบ่เฮ็ดเอาเองซั่น ว่าซั่น เห็นบ่ล่ะ กัดแข้วกัดคางโลด บ่ปาก บ่เถียง <laughs> อยู่ในใจเด้บาดนี้ กูเป็นผู้ชายเบิ่งเด้ เด้ แล้วก็สโลหนีออกจากกัน แต่ว่าใจมันไปทั่วทีปแล้ว รู้จักบ่ สโลหนีล่ะ พ่อใหญ่นั่นเพิ่นก็บ่เว้าหลาย แมบเบิ่งน่ะ คือเฮ็ดเอาเองซั่น เสยล่ะ ทางนี้สิตายแล้ว รู้จักบ่ สูน บ่แสดงออก อันทางปากนี่ แต่ทางใจมันแสดงออกว่าซั่นเนาะ ต้องยอมรับความจริงว่าเจ้าของละได้หรือบ่ได้ นั่นแหละ คนรู้ธรรมจริงๆ แล้วนั่นน่ะ บ่แม่นว่าท่องได้หลาย จำได้มาก อธิบายและขยายความได้ แม้นสิถูกต้องก็ตามโดยความหมายนะ แต่ว่าบ่ทันได้อาจสามารถละอารมณ์ได้ บ่มีทางก็แล้วกัน <coughs> ต้องละอารมณ์ได้ กระทบจริง เกิดขึ้นจริง ดับได้จริง บ่มีความคิดอิหยังอีกเลยในเรื่องที่พอใจหรือบ่พอใจ มีแต่เหตุผลโดยว่า สิ่งนี้ควร สิ่งนี้บ่ควร นะ คือบ่ถือเอาจักอย่างเด้ ไปจั่งซั้น ลักษณะนั้น <laughs> จั่งซั้นแหละ ยายฮิปโป เวลาสูนให้ผัวเด้ สูนบ่ มีอารมณ์แท้บ่นั่น <laughs> แน่ เขาก็ยังยอมรับ เห็นบ่ เวลาพ่อใหญ่ศิลป์ว่า แน่ อย่าว่าแม่อาจารย์ว่าตายยามสูนไปนรกเด้ซั่น บ่ กูบ่ตายตอนนี้ ยามกูเซาสูนกูยังสิตาย ว่ากูให้มึงตายก่อน เห็นบ่ ก็เป็นจั่งซั้นแหละ กูบ่ตายตอนนี้เนาะ ก็บัดกูสิตาย บัดกูเซาสูน มึงรู้นะ สิตายบัดอารมณ์ดี ก็แนวนั้นแหล้ว นี่แหละธรรมะ รู้จักบ่ ของแท้เลยนี่ มันต้องด้วยอารมณ์ตัวนี้ อารมณ์หก <laughs> อารมณ์ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยรวมเข้ามานี่แหละ เป็นความรู้สึก ตาหูจมูกลิ้นกายใจรวมเข้ามาแล้วคือความรู้สึก ละความรู้สึกที่พอใจได้หรือยัง นั่น สิไปได้อีหยัง แวกแวกใส่เขาเฮ็ดตามิ่งกิ้ง หูดังกิ้งปิ้งขึ้น สิบหูบับบับ เนาะ ด่าอยู่เป้งเฟ้งเฟ้งเฟ้ง นี่ ผู้ผัวก็ใจดีเด้ พญาสิน ยังไง ตายลงนรกเด้ อาจารย์ว่าเด้ กูบ่ตายตอนนี้ ตากิ้งขึ้น ตาน้อยๆ เฮ็ดตามิ่งกิ้งขึ้น <laughs> บาดกูสิตาย บาดกูเศร้าสูน มันก็เบิ่งรู้ล่ะ นั่น เห็นเรื่องสั้นล่ะ <laughs> นั่นแหละ ยายคำใดก็คือกัน เฮ็ดหน้าจืดๆ บ่คือบ่สูนเด้ แต่ว่าใจมันเว้าไปบักขนาดนักแล้ว เฮ็ดไปใส่เขา พ่อใหญ่นายเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ป๊อกป๊อกไป ป๊อกป๊อกมา อันนี้ให้ก่อนแน่นา อันนี้ก่อนแน่นา ทางนี้เงยหน้าขึ้นมา เอ้า เฮ็ดเอาเองซะสัตว์ วืดขึ้น วืดขึ้นในพี้ ในความรู้สึกนี่ อารมณ์ เห็นบ่ล่ะ อารมณ์นั่นน่ะ วืดขึ้น โอย ว่าซั่น เว้าส่ำนั้น โอย แล้วก็สโลว์หนี เห็นบ่ พูดคิดไปรอบโลกแล้ว รู้จักบ่ล่ะ มึงอย่าให้กูเป็นผู้ชายเด้อ กูบ่ง้อไผ ก็ว่าเด้ นั่น แต่คิดว่าเจ้าบ่เว้าติ มันเว้าก็บ่ปาก ออกมาเสียงตั๊ว เว้าหลายกว่าเก่าอีก นั่นแหละ ความจริงคือตัวนี้ รู้มากหรือรู้น้อยก็ซ่าง ขอให้รู้อารมณ์ของเจ้าของ ละอารมณ์ของให้มันเร็ว ให้มันทัน นั่นแหละ ค่อยๆ เป็นไป <coughs> อันนอกนั้นก็แค่นั้นแหละ รู้แล้วก็ไปเกิดใหม่ซื่อ ดีบ่ดีไปเกิดในนรก คือกบิลภิกษุนั่นแหละ รู้มาก รู้แล้วไปเกิดในนรก รู้แล้วไปหาดูถูกดูแคลนผู้นั้นผู้นี้ เห็นบ่ล่ะ สิไปว่าหยังก็ไปดูถูกพระอริยะเจ้า มันบ่ธรรมดาเด้ การไปดูถูกพระอริยะเจ้า แล้วคนผู้หนึ่ง เอิ้นว่ากทาชายผู้หนึ่งไปเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้า เพิ่นบ่เคยเห็น เพิ่นก็มาบิณฑบาต เอ๊ะ สงสัยบุคคลผู้นั้นเป็นโรคเรื้อนมั้ง จึงห่มผ้าอุ้มซุ่มไว้แนวนั้น เบิ่งดูนั่นน่ะ ตายไปแล้วยังไปตกนรกแล้วเกิดเศษกรรม เศษกรรมมาเกิดเป็นคนโรคเรื้อนอยู่ถึงว่า 700 ชาติอีก โอ้ แม่นธรรมดาเด้ เฮาเคยเห็นบ่ พวกแปลกปากแหว่งเพดานโหว่ ตาโบ ตาดูน ตาหัวโต บักใหญ่โมโลมะเลขึ้นนั่น ล้วนแล้วตั้งแต่ไปหาเว้าสาปแช่งบุคคลผู้เพิ่นมีศีลธรรมทั้งนั้นแหละ เศษกรรมมันเด้นั่นน่ะ ระลึกเข้าไปถึงบุพกรรมแล้ว มันสลดใจ สงสารอยู่ โดยความสงสาร อยากซ่อยเหลือ อยากนั่นนี่อยู่ แต่ว่าระลึกเข้าไปถึงบุพกรรมแล้วมันว่าง เกิดกลายเป็นสังขารุเปกขาญาณทันทีเลย เอิ้นว่านี่เฮาเข้าไปแล้ว อ๋อ ทันที ก็ปล่อยเป็นธรรมดาว่างๆ เนี่ย สัตว์โลกมันเป็นไปตามกรรมนี่ เฮาก็มาลงนี่ เฮาไปเฮ็ดอิหยังกับเขาได้ เฮาสิไปซ่อยอิหยังกับเขาได้ พวกเจ้าต้องเคยเห็นละนา พอเกิดมา ภาษาทางโลกโลกโดยโลก เขาว่าอิหยังโปลิโอมั่ง แม่นบ่ เป็นทางผิดพันธุกรรมมั่ง นั่นนี่มั่ง ล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นจากกรรมเก่าของนั่นแหละ พวกลักษณะนี้ จากกักซ่า เพดานโหว่หยัง โอ้ย หลายกว่านั้นอีกเยอะแยะ มันบ่เป็นตาไปต้องไปซูนเด้ บัดนี้เฮามารวมลงโลด แม้แต่คนละสัตว์เฮาก็จะไปดูถูกซะ เฮามาสังเกตเจ้าของดีกว่าเนาะ สิไปเอาอีหยังกับพระสงฆ์องค์เจ้า เฮาบ่ได้รู้วาระจิตเพิ่น นั่นแหละ ยิ่งพระอริยะเจ้าชั้นใดก็ เขาเจ้าบ่เปิดเผยเจ้าของเด้ บ่แม่นว่าสิไปบอกว่าผู้นั้นบรรลุโสดา ข้อยบรรลุโสดา สกิทาคา อนาคา อรหันต์แล้ว บ่ได้ว่าจักเทื่อเด้ ยิ่งรู้ธรรม ยิ่งเห็นธรรม โอ้ย ยิ่งถ่อมตน เฮ็ดคือคนบ่รู้ไปเลยนะ เขาเจ้าบ่ได้อวดคุณวิเศษของตนเด้ <coughs> จั่งว่าเฮาก็คือนำสิ่งเหล่านี้เข้าไปเตือนเจ้าของเองนั่นแหละ เฮาบ่รู้ว่าผู้นั้นเป็นพระแท้หรือพระหยังก็ตาม คำว่าพระนี่บ่ได้ถือเอาแต่ว่าโกนหัวห่มผ้าเหลืองเด้อ คำว่าพระนี่ คนคือพวกเจ้าก็เป็นพระได้ โสดาปัตติมรรค โสดาปัตติผล สกิทาคามีมรรค สกิทาคามีผล ไล่ไปติ นี่เพิ่นไล่ออกไปไว้นั่นน่ะ ไล่เพื่อหยัง เพื่อบ่ให้เฮาประมาทนั่นเอง ชาวบ้านชั้นเลิศ โสดาปัตติผล โสดาปัตติมรรคก็แล้วแต่ เป็นหยังคือจั่งว่ามรรค คำว่าโสดาปัตติมรรค พุทธธรรมสงฆ์นี่ หนึ่งในหัวใจเลย เดี่ยวเด็ดเดี่ยว บ่ไปพึ่งหยังอีก เชื่อกรรม เชื่อผลของกรรมทั้งเบิด แต่ว่าอาจสิขัดข้องคาในเรื่องของศีลอยู่นิดหน่อยก็ได้ แล้วก็เป็นผู้มีลงความเห็นว่าตายแน่ ความตายก็ย้านมั่งบ่ย้านมั่งเป็นธรรมดา ถ้าเมื่อใดศีลขึ้นมาเป็นปกติ ไม่ทำร้ายเบียดเบียนผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน เห็นบุคคลผู้อื่น ความรู้สึกของบุคคลผู้อื่นเป็นดุจดังว่าตน มันสิบ่กล้าทำร้ายและทำลายบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งนี่ มันสิน้อมเข้ามาสู่ความรู้สึกของตน เขาก็สิเจ็บปวด เฮาก็เจ็บปวด ไผก็สิเสียดายตัวถ้าเป็นรักของไผเนาะ เนี่ยมันก็ลงมาจั่งซี้ นั่น มันก็เกิดกลายเป็นโสดาปัตติผลนั่นตัวบาดนี้ เนี่ย นิดหน่อย เป็นธรรมดา พวกทหารตำรวจที่เคยมีนั่นนี่ เคยทำผิดมาเก่าก่อน โดยเข้าใจว่าผิด ธรรมะของพระพุทธเจ้าให้ทางออกได้นะ พวกฆ่าสัตว์ พวกอยู่โรงฆ่าหมูฆ่าไก่ฆ่าเป็ดหยัง ฆ่าปลาฆ่าปูหยังก็แล้วแต่ ถ้าหันเข้าหาธรรมแล้ว บุคคลผู้นั้นย่อมมีทางออก ทุกอย่างแก้ได้โดยธรรมะ แก้ในปัจจุบันนี่แหละ <coughs> บ่ต้องไปนั่นมาก ขอให้ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือ ต้องเป็นบุคคลผู้มีศรัทธา เชื่อมั่นในคำสอนของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เชื่อกรรม เชื่อผลของกรรม แต่ว่าการกระทำเรื่องของศีลยังไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องโดยภาคใจ ภาคกายอาจจะนั่นอยู่ ภาคใจถ้าบริสุทธิ์แล้วบ่ต้องห่วง คือความรู้สึกนี่ ความรู้สึกตัวนี้ปลอดบริสุทธิ์ บริสุทธิ์จากการบ่อยากทำลาย บ่เบียดเบียนทำลายผู้ใดเสียชีวิตและทรัพย์สิน และทั้งคนและสัตว์นี่เอง นี่คือบริสุทธิ์ตัวนี้ บริสุทธิ์ทางใจ แต่ว่ากายอาจจะบ่ทันบริสุทธิ์เต็มที่ก็มี ยังมีอาชีพฆ่าหมูฆ่าหมาอยู่ เป็นไปจั่งซั้น <coughs> นั่นแหละ จั่งว่า บัดนี้ บุคคลใดก็ตาม ที่ถือเอาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่ง เป็นที่พึ่ง เป็นที่ปฏิบัติตาม เชื่อกรรม เชื่อผลของกรรมจริง อย่างอื่นๆยังบกพร่องอยู่ บ่เคยระลึกถึงสิ่งอื่นเลย ในภูตผีปีศาจ เทพพรหมเทวดาสิดลบันดาลนั่นนี่ให้ บ่มีทาง นับถือพระพุทธธรรมสงฆ์คือเก่า ย่อมห่างไกลแล้วเด้ จากอบายภูมิทั้งปวง ห่างไกลเด้ บ่บรรลุหยัง ตอนเวลาระลึกนี่ ระลึกถึงเฉพาะพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์เท่านั้น บ่ได้ตกนรกก็แล้วกันนะ อาศัยตัวใด อาศัยจิต ความคิด คิดไส คิดถึง ถึงไผ ถึงพระพุทธเจ้านั่นเอง บ่ซั้นสิให้ทุกคนภาวนาพุทโธไว้บ่ ความตายมันบ่ได้บอกนิมิตหมายกับไผเด้ ขี่รถมอไซค์แหงนๆไปพุทโธ พุทโธ พุทโธไป ตำปุ้งตายซ้ำไปสวรรค์เสยเด้ สิบอกให้ <laughs> ง่ายๆเด้ ขับแหงนๆไปทางใจมันพุทโธ พุทโธ พุทโธ ตาก็เบิ่งทางหน้าไปพุ้น เวลาอันอุปฆาตกรรมมันถึงเวลามันจั่งซี้ ปั๊วะ ไปสวรรค์เสยเด้อ จักสิกินเหล้าเมายา จักสิฆ่าหมูฆ่าหมา จักสิเฮ็ดผิดมาหยังมาแน่ เว้นไว้แต่อนันตริยกรรมนะ ได้ทั้งนั้น ถ้าอนันตริยกรรมแล้ว ซอยบ่ได้นะ มันเหนืออย่างอื่นแล้ว คำว่ากรรมตัวนั้น มันอนันต์แปลว่ามาก นับไม่ได้ แต่ขอให้ใจมันถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ หรือภาวนาพุทโธไปเถอะ เอ่ยไป กล่าวชื่อของพุทธเจ้าไป รวมอยู่ในหั้นแล้ว พุทโธคือพุทธเจ้าทุกพระองค์อยู่แล้ว พุทโธ พุทโธ พุทโธไปเนี่ย นั่นแหละ ไปยามใดก็ไปสวรรค์ยามนั้นแหละ <coughs> นั่นแหละ ไป พอเมือ
สาธุ